ไปต่อกันที่การบินไทยนะครับล่าสุดนั้นมีการจับมือกับ King Power ครับเพื่อจัดโปรโมชั่นพิเศษลดแลกแจกแถมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญการจัดโปรโมชั่นในครั้งนี้นั้นก็เป็นการส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยวประเทศไทยด้วยครับ พลอากาศเอกศิวเกียรติ ชเยมารักษาการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าได้ลงนามความร่วมมือส่งเสริมภาคการท่องเที่ยวไทยร่วมกับบริษัท King Power Duty Free จำกัดโดยในวันที่ 1 กันยายนถึง 31 ธันวาคม 2557 นี้นะครับผู้โดยสารการบินไทยนั้นสามารถนำ boarding pass การบินไทยมาแสดงแล้วก็รับส่วนลด 10% สำหรับการซื้อสินค้าในราคาปกติในร้าน King Power Duty Free สาขาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและท่าอากาศยานเชียงใหม่ภูเก็ตและหาดใหญ่นอกจากนี้ผู้โดยสารที่ซื้อสินค้ามียอดการซื้อสุทธิ 5,000 บาทขึ้นไปต่อ 1 ใบเสร็จนะครับก็จะได้รับคูปองเงินสดมูลค่า 500 บาทจำนวนอีก 1 ใบด้วย นอกจากนี้พลอากาศเอกศิวเกียรติยังระบุนะครับว่าหลังจากโครงการนี้ดำเนินการไปประมาณ 2-3 เดือนก็จะมีการประเมินผลติดตามแล้วก็ดูการดำเนินงานเพื่อขยายโครงการไปในอนาคตอีกซึ่งอาจจะมีความร่วมมือกันกับท่าอากาศยานและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพื่อจัดแคมเปญโปรโมชั่นเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวเพิ่มเติมอีก ด้านนายสมบัติเดชาพานิชกุลรองประธานกรรมการบริหารบริษัท King Power Duty Free จำกัดระบุเพิ่มว่าโครงการนี้นอกจากจะช่วยส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วยังสร้างความนิยมในการใช้ผลิตภัณฑ์ของไทยเป็นการประชาสัมพันธ์กิจการร้านค้าของคนไทยอีกด้วยครับ